Amazing Green Culture วันนี้ขอเสนอ อาข่า Dancing ความรื่นเริงเป็นธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งมีอยู่ในทุกเผ่าพันธุ์มาช้านาน และชาวอาข่าที่จังหวัดเชียงรายก็มีลวดลายการเต้นที่น่าสนใจ กับโชว์สุดพิเศษจากชาวชุมชนดอยผาหมีอำเภอแม่สาย จากเพลงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้จะรับรู้ได้ว่าทั้งภาษาและท่วงท่ายังคงได้รับการสืบต่อมายังผู้คนในปัจจุบัน เพลงก็มีความทันสมัยมากขึ้น แต่เมื่อถามถึงการเต้นแบบที่เป็นธรรมเนียมจริงๆแล้วนั้น ก็ต้องเป็นการเต้นกระทุ้งไม้ไผ่ หรือที่เรียกว่าบ่อช่องตุ นี่คือการละเล่นที่ชาวอาข่าสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน มักจะทำกันในงานไหว้บรรพบุรุษอย่างการโล้ชิงช้าหรือแย้ขู่อาแผ่ว ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงสิงหาคมถึงกันยายนของทุกปี เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณแห่งเทพธิดาอึมซาแยะ ผู้มอบความเจริญงอกงามให้แก่งานเกษตรกรรม ทั้งยังเป็นการผ่อนคลายของผู้คนในชุมชนหลังฤดูเพาะปลูกอีกด้วย จะว่าไปได้มาเฮฮาโยกย้ายท่ามกลางหุบเขาที่สวยขนาดนี้ ก็คงคุ้มที่จะหอบจากการเต้นวนหลายรอบอยู่นะครับ และในปีนี้ทั้งดอยผาหมีและบ้านผาฮีต่างก็จัดเทศกาลโล้ชิงช้าขึ้นในวันที่ ห้าถึงแปด กันยายนทั้งคู่ ทีนี้ก็แล้วแต่เลยว่าอยากไปรับชมการเต้นของชาวอาข่าที่ยอดดอยผาฮีหรือตีนดอยผาหมีนะครับ